เมื่อเข้าสู่สนามการเมืองไทยเนี่ยมันก็จะเจอ กรงล้อมของกฎหมายขังคุณไว้ถ้ามองในมุมกลับนักการเมืองหันมาผนึกกำลังกัน จัดการเรื่องกรงขังทางกฎหมายโดยพร้อมเพรียงกันไหมไม่ต้องมากมายหรอกครับเอาเรื่องยุบพรรคก่อน
โอเคเรื่อง112อาจารย์ก็ประเมินว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้บอกว่าห้ามแก้นะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเงื่อนไขแต่กับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเองล่ะ
ครับ
อาจารย์ก็นำเสนอในหลายเวทีครั้งนี้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ถึงขั้นต้องมาทบทวนแต่ในโลกความเป็นจริงก็เห็นอยู่ว่า นักการเมืองถ้าหากว่าไปแตะไปยุ่ง
ครับ
มากเนี่ยมันก็อาจจะย้อนกลับมาเป็นภัยตัวเองได้นะเพราะว่าศาลก็ยังถืออำนาจในการจะยุบในการจะตัดสิทธิทางการเมืองอยู่
ก็อันนี้แหละครับที่ผมเคยเรียกว่าเราต้องการผู้แทนราษฎรแบบก้าวหน้านะครับแบบรุ่นใหม่ๆคืองี้ฮะผมเข้าใจข้อจำกัดของนักการเมืองไทยดีหลายคนมีอุดมการณ์หลายคนมีความคิดสร้างสรรค์แต่เมื่อเข้าสู่สนามการเมืองไทยเนี่ยมันก็จะเจอ กรงล้อมของกฎหมายขังคุณไว้ คุณทำวันนี้ทีคุณก็โดนร้องคุณทำวันนี้ทีคุณก็โดนร้องคุณทำวันนี้ทีคุณโดนตัดสิทธิ์โดนยุบพรรคต่างๆมันทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนทำให้นักการเมืองไม่กล้าที่จะทำอะไรเลย เพราะคิดว่าเดี๋ยวงวดหน้าไม่ได้ลงเดี๋ยวชีวิตทางการเมืองฉันจะจบสิ้นลง
เดี๋ยวจบแบบอาจารย์ฮะ
<laughs> นี่ตลกร้าย <laughs> ถูกไหมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเป็นอย่างนี้หมดนานวันเข้านานวันเข้าไปไกลกว่าเดิมอีกแทนที่จะไปจัดการต้นตอของปัญหาคือเรื่องไอ้ตัวระบบกรงขังทางกฎหมายเอากรงขังทางกฎหมายมาใช้ทิ่ม
เพื่อนนักการเมืองด้วยกัน
เพื่อนการเมืองด้วยกันเองอีกมันก็เปรียบเสมือนไก่ในเข่งตีกัน แล้วบรรดาองค์กรอิสระต่างๆก็คอยมองดูเข้ามาว่าวันนี้ฉันจะหยิบตัวไหนไปเชือดดี แต่ถ้ามองในมุมกลับนักการเมืองหันมาผนึกกำลังกัน จัดการเรื่องกรงขังทางกฎหมายโดยพร้อมเพรียงกันไหมไม่ต้องมากมายหรอกครับเอาเรื่องยุบพรรคก่อน ถูกไหมผมเชื่อว่านักการเมืองในสภาตอนนี้ เกือบหมดแล้วว่าตอนนี้ประสบเหตุเพศภัยจากการยุบพรรคตัดสิทธิ์มาหมด เป็นรุ่นก่อนผมทั้งนั้นและถ้าวันนี้กลับเข้ามาแล้วแล้วยังคงเห็นด้วยว่าการยุบพรรคแบบนี้มันไม่ควรมีอีกแล้วผนึกกำลังกันแก้กฎหมายยกเลิกการยุบพรรคแป๊บเดียวเสร็จผนึกกำลังการถ้าทุกคนเคยประสบภัยจากศาลรัฐธรรมนูญมากันหมดคุณก็ผนึกกำลังกันแก้ที่มาของศาลรัฐธรรมนูญไหมเปลี่ยนองค์ประกอบของศาลรัฐธรรมนูญไหมจำกัดอำนาจศาลรัฐธรรมนูญไหมเพราะต้องยอมรับนะครับว่า ประชาชนเขาไม่เห็นด้วยกับศาลรัฐธรรมนูญประชาชนเขาไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยต่างๆนานาตลอด 20 ปีเยอะแยะแต่ประชาชนตามลำพังไม่สามารถทำอะไรได้ไหนจะเจอข้อหานู่นนี่นั่นเต็มไปหมดคนที่ทำได้คือนักการเมืองซึ่งถืออำนาจแทนประชาชนในการตรากฎหมายในการแก้กฎหมาย แน่นอนที่สุดมันไม่ผ่านแต่ต้องลองทำฮะอาจจะไม่ผ่านแต่ต้องลองทำแต่ถ้าทุกคนสยบยอมหมดเนี่ยไอ้กรงขังทางกฎหมายเนี่ยมันก็จะหนาขึ้นหนาขึ้นซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ
ผมว่าข้อเสนออาจารย์มันก็ย้อนแย้งกับสิ่งที่อาจารย์วิเคราะห์ในโลกความเป็นจริงเพราะว่าอาจารย์ก็บอกว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยในเวลานี้ไอ้ใบอนุญาตใบแรกมันอาจจะลดลงใบอนุญาตใบที่2ผมว่าศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะอยู่ในหมวด
ครับ
ที่อาจารย์จัดไว้อยู่ ในใบที่2ได้ใช่ไหมในเมื่อเขาพยายามจะหันหาใบที่2มากขึ้นแต่อาจารย์จะไปเสนอว่าให้เขามาจับมือกันแก้อำนาจตรงนี้ไหมมันดูย้อนแย้งกันมันดูความเป็นไปได้ในทางการเมืองจะเอาตัวเองไปเสี่ยง
ก็สภาสมัยนี้ต้องพยายามความเห็นผมนะเหลือ33
แบบนั้นทำไม
ปีเนี่ยต้องลองพยายามทำดูนะครับในเมื่อสว250 หายไปแล้วนะครับโอเคละเราอาจจะบอกสวเป็นฉากนั้นฉากนี้ฝั่งนั้นฝั่งนี้ก็ว่าไปแต่อย่างน้อยมันดีขึ้นกว่าเดิมแน่ๆแหละไม่ใช่สั่งซ้ายหันขวาหันในขนาดนั้นสส ถ้าเราเล็งเห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาของบ้านเมืองก็ช่วยกันแก้ตั้งแต่ตอนนี้เอาละถ้ามันไม่ได้จริงๆถ้าทุกคนมัวแต่กอดใบอนุญาตใบที่2ไม่สนใจใบอนุญาตใบที่1อีกแล้ว ก็ไม่เป็นไร 70 พรรคที่กำลังจะต่อจากก้าวไกลเนี่ยคุณรับอานัตนี้ไปเลย คุณต้องเอามาเกิน250แล้วคุณจัดการแก้เรื่องนี้เลย
ถ้าตอนนี้ในสภายังไม่ทำการ
ครับ
ครั้งหน้าก็ต้องฝากไว้กับพรรคใหม่ของก้าวไกลเนี่ยก็จะไปผลักดันเรื่องนี้
ก็ประกาศเรื่องนี้เลยนะครับเพื่อให้คนสนับสนุนเลย
จะถูกยุบซะก่อนที่จะแก้ ถูกยุบซะก่อนจะแก้ได้ไหมเนี่ย
ครับคือที่ผมเรียนแบบเนี้ยทุกๆครั้งเนี่ย ผมเรียนว่าทุกๆการยุบพรรคทุกๆการตัดสิทธิ์ดูเหมือนว่าเราจะต้องแบกรับต้นทุนในการสร้างบ้านใหม่ ในทางกลับกันทุกๆการยุบพรรคทุกๆการตัดสิทธิ์ พวกเขาก็แบกรับต้นทุนไม่น้อยนะครับ
ในสายตาของประชาชนที่มองเข้าไปเพราะครั้งที่แล้วนี่คุณพิธาพอรับตำแหน่งจากคุณธนาธรเนี่ยคุณพิธาถูกตั้งคำถามตั้งแต่วันแรกเลยนะ
ครับ
ว่าจะถูกยุบอีกไหมตอนก้าวไกลเนี่ยนะเดี๋ยวผมเชื่อว่าพรุ่งนี้ถ้าจะเปิดตัว แกนนำคนใหม่นะเดี๋ยวก็จะมีคำถามแรกอีกจะถูกยุบตั้งแต่วันแรกเลยไหมเนี่ย
คืออันนี้สะท้อนความผิดปกติของการเมืองไทยจริงๆมันมีอย่างที่ไหนในโลกครับตั้งพรรควันแรกโดนถามเลยยุบพรรคเปล่าตอนผมกับคุณธนาธรเนี่ยแค่ไปจดจัดตั้งชื่อพรรคอะ
ถามเลย
ถามเลยโดนยุบเปล่า
เห็นหน้าธนาธรเห็นหน้าปิยบุตรมาก็
โดนยุบ